สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 13 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 2 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีลาวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 56 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกะเพรากิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 120 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ 40 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 180 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 120 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 20 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 35 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 35 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 50 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 55 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละ 50 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละ 45 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละ 36 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 85 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 85 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 70 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 100 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 60 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 20 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 70 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 120 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 8 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 2 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 50 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ชะอมกำละ 15 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 3 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 60 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 18 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 13 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระขี้นกกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละ 36 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 90 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 70 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 14 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 8 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 14 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลิงกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 16 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 15 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 14 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 65 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 5 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศท่อแดงกิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 23 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงร้านกิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท ฟักทองทองอภัยกิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองลายกิโลกรัมละ 23 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 350 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ 250 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 80 บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 200 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวล่อกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 110 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 115 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 0.9 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.8 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2.6 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 180 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 160 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 160 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวาน ลดลง 5 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 450 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาผักขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ